สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์
อะไรเนี่ย กูว่านี่ก็ออกไม่ได้อีกแล้ว
เอ่อ เสียงน้องผมมันปนมานิดนึง ก็จะมาแจกสคริปต์ N สคริปต์ NPC นะ
น้องกูหล่นแล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสคริปต์ NPC นะครับ เลือกก็จะแจกนะแจกสคริปต์
โอ้เมาส์เหรอเมาส์เหรอ
NPC สคริปต์ NPC ก็คือแจกอันนี้
ไม่ออกเลยวะ
ไออันนี้ อันนี้เออ เสกมาทำไมสองตัว นี่ก็จะแจกนะ แจกมาเลยนี่ แล้วก็ผมก็จะก๊อปลิงก์ แจกตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวมอนที่จะเดินไล่เราได้ อย่างเช่นผมจะเอาดาบตีมันแป๊บนึง จะเอาไว้โยรุนี่แหละ ตีมัน นี่ฮะ ผมจะใช้ไว้โยรุตีมันนะ อ่ะ ผมกดเพย์กัน วิธีเล่น จะ มันจะต้องใช้ดาบบางอันจะตีได้ นี่เห็นไหมมันก็จะเดินมาหาเรา นี่เห็นไหมอย่างเช่นไว้โยรุมันตีเข้า มาแต่เรายังไม่ได้กดฟันเลยนะ มันก็จะโดน damage ของดาบ แล้วมันเกิดใหม่นะฮะ เราตั้งได้ว่าจะให้มันเกิดกี่วิ ในนี้มันเกิดสี่วิ นี่ก็ฟันฟันฟัน เราตั้งได้สมมติสิบวิใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวตั้งสิบวิให้ สิบวิ สิบวิ เนี่ย อันนี้นะ นี่ อันนี้ อันนี้นะ แกอันใกล้ๆอันนี้แต่ว่าอันนี้นะ อันนี้กดเข้าไปเลย ดับเบิลกดเนาะ เนี่ยเปลี่ยนตรงอันนี้เนาะ
เบาเสียง
พ่อเคตังเหรอ
อืม
ไม่เป็นไร เบาทำไมดู
ไหนวะสมุด
พ่อ เบาทำไม
แม่บอกแม่ บอกอีแม่
แม่เบาเสียง นี่ฮะ ก็เราก็ตั้ง สมมติสิบวิ ก็ เอ้ย ก็ เออสิบวิ เอ้ย ทำไมมันไม่ได้ ทำไมมันกดแล้วมันออกแล้วกด นี่นะ กลับมาซะ เออ ทำการกดพิมพ์เสร็จแล้วสิบวินะฮะ นะ แล้วกดเข้าเกมไปเลย
ห้าแล้วเหรอวะ แป๊บเดียว
นี่นะ ก็จะลงมาละ นี่ก็ใช้ดาบตีนะปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวของไปสองชิ้นเองเดือนนี้
ปึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดาบติดบัก ฮ่า เรียบร้อย ตายแล้ว รอสิบวิ
เมื่อเช้าได้โอนตังเพิ่มให้ใครไหมไม่มีนะ
รอสิบวินะฮะ มันก็จะตั้งเวลาตามที่เราจะเกิด มันเกิดตอนไหน เราตั้งเวลา นี่เห็นไหม เกิดละนะฮะ สิบวิ ก็แจกอยู่ใต้คลิปหรือใต้เมนต์นะฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ใต้คลิปนะ แต่ถ้าใครเข้าไม่ได้แจกในใต้เมนต์อีกรอบหนึ่งเนาะ
my darling เอาเร็วๆเปลี่ยนสมุดก่อนของใครเอาเอาเอา
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ